สวัสดีค่ะ พี่เอ๋ Isuzu พระนครสาขารามอินทรากม8นะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะ4ประตู Highlander นะคะเกรด M กันนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเตรียมส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะพาทุกท่านนะคะมาชมนะคะว่า 4 ประตู Highlander 1.9 เกรด M มีออปชันอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ตัวด้านหน้าสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้า 3 dimension นะคะที่ ผสมผสานระหว่างสี Dark Grey แล้วก็สี Silky Silver นะคะ มาพร้อมโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่นะคะ สีโครเมียมนะคะ ซึ่งเป็นโลโก้ Isuzu ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu เลยค่ะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะไล่ลงมานะคะ ก็จะเป็นช่องระบายอากาศขนาดใหญ่นะคะ ที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีภายในห้องโดยสาร ภายในห้องเครื่องนะคะ แล้วก็มาที่ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อม Multi Functional Daylight นะคะ ที่อยู่ในโคมเดียวกันเลย เป็นทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ในเวลากลางคืนนะคะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาพร้อม เทคโนโลยี Aerodynamic นะคะ ที่เรียกว่า Air Curtain นั่นเองนะคะ ช่วยในเรื่องของการลู่ลมนะคะ ช่วยให้สมรรถนะของตัวรถนะคะ ในการขับขี่ดีมากยิ่งขึ้น ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะ สวยมากๆเลย ด้านหน้าฝากระโปรงหน้านะคะ ก็ดีไซน์ใหม่นะคะ ให้มีเส้นสายที่ช่วยในเรื่องของการลู่ลมนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับ 4 ประตู Highlander เกรด M ตัวนี้นะคะ มากันที่ตัวล้อแม็กนะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ ลาย Turbine Spiral นะคะ ซึ่งเป็นสี two-tone นะคะ ตัดด้วยสีเงินนะคะ สลับกันแบบนี้สวยมากๆ เวลาวิ่งบนท้องถนนนะคะ จะสวยมากๆเลยนะคะ ตัวยางนะคะ ยางเนี่ยจะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ขนาดยางจะเป็น 265 60 R18 นะคะ สำหรับยางตัวนี้นะคะเป็นในเกรด M นะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ ไล่มาที่ตัวด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะมีโลโก้ Highlander นะคะ สีโครเมียม นะคะ กระจกมองข้างแบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างเป็นแบบ LED นะคะ ซึ่งอายุการใช้งานเขาจะยาวนานมากๆเลยนะคะ ช่วยประหยัดค่า maintenance ให้กับลูกค้าด้วย ตัวฟิล์มนะคะ ที่โชว์รูมจะแถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ 40 60 80% นะคะ ตัวนี้กันสาดเรามีติดตั้งให้พร้อมเลยนะคะ ในวันรับมอบนะคะ ในวันรับรถนะคะ อันนี้จะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ เตรียมส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะตัวนี้ นี่ค่ะเบาะหนังกับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ พร้อมปุ่มควบคุมเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ ระบบแอร์เป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะคะ แยกอิสระซ้ายขวาด้วยค่ะ ภายในกว้างมากๆ ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำสวยมากๆ มาชมด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวด้านท้ายก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นแบบ Triple Armor นะคะ เป็นไฟท้าย 3 ชั้นนะคะ สวยมากๆ เวลาขับตอนกลางคืนนะคะ ไฟท้าย Isuzu สวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตัวกล้องมองหลังเนี่ยจะบิวติดกับตัวมือเปิดฝาท้ายเลยนะคะ กระบะ liner มีแถมให้ค่ะ กันชนท้ายเป็นแบบสเต็ป2ชั้นนะคะ ก็คือ2 สเต็ปนะคะ ขึ้นลงได้ง่ายค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาชมตัวจริง หรือจะมาทดลองขับนะคะ ในรุ่น 4 ประตู Highlander นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่น m ิ X นะคะ ที่โชว์รูม Isuzu พระนครสาขารามอินทรากม.8 นะคะ ก็สามารถติดต่อพี่เอ๋นะคะ ได้ทางช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ search หาเซลล์พี่เอ๋ Isuzu พระนครสาขารามอินทราได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0641365888 นะคะ หรือ ID Line นะคะ เอ Isuzu_RI เดี๋ยวพี่เอขึ้นช่องทางการติดต่อให้นะคะสำหรับใครนะคะอยากจะทดลองขับก็สามารถทักข้อความเข้ามาได้เลยค่ะ อยากจะให้พี่เอรีวิวรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่รับชมนะคะ จนจบคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย